สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้ ชวนเพื่อนๆพาชวนเพื่อนๆทำตำซั่วกุ้งสดกันนะคะ ไปดูกันค่ะวิธีทำตำซั่วกุ้งสดเอมี ทอด หมูด้วยนะคะ ทอดหมูกินกับตำซั่วกุ้งสดนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูวิธีทำกัน แป๊บนึง ค่ะเพื่อนๆค่ะ <laughs> เอก็พูดอยู่คนเดียว เอก็พูดอยู่คนเดียวและเอก็ตำ อยู่คนเดียวเอก็คิดว่าเพื่อนๆได้ดูกันแล้ว <laughs> ดีนะเนี่ยเอไปส่องดูว่านาฬิกามันไม่เดินในมือถือเอก็พูดอยู่คนเดียว เอก็ใส่เอก็ตำพริก20 เม็ด แล้วก็ใส่ ถั่วแขกลงไปแล้วก็ใส่มะเขือเทศแล้วก็ใส่น้ำมะขามปี๊บแล้วก็ใส่กะปิลงไปแล้วก็มาใส่ผงชูรสค่ะ1ช้อนชา นะคะ แล้วก็ ตำเลยค่ะ เอก็ตำตั้งแต่ถั่วแขกและเอก็คุยอยู่คนเดียวนะคะเอก็บอกเพื่อนๆอย่างงู้นเพื่อนๆอย่างนี้ <laughs> มี เนี่ยค่ะ กุ้งสดนี่เอแช่วิธีแช่กุ้งสดนะน้ำปลาบีบมะนาวใส่แล้วก็ผงชูรสนะคะ แช่สักครึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อนๆนะ ชิมก่อนนะคะ ใส่น้ำปลาพอแล้ว รสชาติได้แล้ว ระหว่างนี้เอกก็ทอด หมูอยู่ด้วยนะคะเพื่อนๆนี่จะใส่แล้วนะคะใส่กุ้งสดลงไปแล้วนะ แช่ก็แช่ถ้วยเล็กนะคะ อย่าไปแช่ถ้วยใหญ่ แช่ที่มีตูดถ้วยแบบเล็กๆ จะได้ไม่เปลืองน้ำปลาเรานะคะ กุ้งนี้เอฝานอย่างดีแล้วนะคะ ปกติเอจะกินแบบไม่ฝานนะ แต่อันนี้เอ ฝานเขาเรียบร้อย ผ่าไม่ใช่ฝาน ผ่าเขาเรียบร้อยแล้ว เนี่ยค่ะ มาชิมกันเลย อร่อยแล้วค่ะ พอดี ใส่ลงไปแล้วค่ะ ถ้วยน้ำพริกกะปิ นะคะ ตำซั่วกุ้งสด ต้องมาชิมว่าจะเติมอะไรนะ เพราะเราไม่ได้เติมน้ำตาลเลย เพราะน้ำตาลเข้ามากับ น้ำมะขามปี๊บอยู่แล้วนะคะเพื่อนๆเองก็ไม่ได้เติมน้ำตาลเลย ชิมนิดนึง ว่าจะต้องปรุงอะไรไหม ใส่น้ำตาลน้อยนึง ใส่มะนาวนิดนึง เพราะว่า เอชอบออกรสชาติเปรี้ยวหวานนิดนึง นะคะ ใส่แค่นี้แหละน้ำตาล โอ้ยแซ่บเนาะตำซั่วกุ้งสด เหลืออีก2อันนะใส่ไปให้หมดเลยนะขอใส่ไปให้หมดเลย เพราะว่าไม่รู้จะเก็บไว้ทำไมสอง อัน อร่อยแล้วค่ะเพื่อนๆ ตำเยอะเดี๋ยว มา เทใส่จานกัน มาเด้อ นี่ผักมี จะเทใส่จานผักก็กลัว เทใส่จานผักเลยนะเพื่อนๆ กลัวว่าจะกินไม่หมดเดี๋ยวมันจะเสียของ เทใส่นี้เลย มาเด้อ โอ้โหส้มตำกุ้งสด เผ็ดไหมเผ็ดพอดีค่ะพริก20เม็ด เผ็ดพอดีค่ะมาเด้อ มาเด้อสุขุสุขคน มานะคะทุกๆคนเลย ส้มตำกุ้งสด เดี๋ยวนะ เดี๋ยวก็ จะชวนเพื่อนๆมาดู ทำกับข้าวให้ลุงหันนะคะ มันชวนเพื่อนๆมาทำกับข้าวให้ลุงมัน ทอดหมูอยู่ ทอดแบบ มาเด้อค่ะ ขอโทษนะเพื่อนๆพอดีเอทอดหมูอยู่ เดี๋ยวจะมาชวนทำกับข้าวให้ลุงทำไปด้วยเลย ต้มไปกะหล่ำดอกให้แกก่อน ยังไง ใส่น้ำมันค่ะ เบคอนใส่หมูสับอยู่ข้างในอะค่ะ ของลุงฮันเขา เนี่ยเบคอนใส่หมูสับอยู่ข้างในนะคะ เดี๋ยวเอจะ ผ่าเขา ให้มันอยู่กึ่งกลาง แล้วก็ราด ด้วย เกลือแล้วก็พริกไทยอะค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเอาเกลือพริกไทยอย่างเงี้ยค่ะราดลงไป นะคะ ไม่รู้ว่ากินหมดเปล่าสองอัน พริกไทยไม่ราดเยอะลุงฮันไม่ชอบพริกไทยเยอะไง ลุงฮันชอบพริกไทยนิดเดียว โอ้สุกแล้ว หมูทอดสุกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวพักสักครู่ก่อนนะ เดี๋ยวให้เขาสุกก่อน มากลับด้านกันค่ะเพื่อนๆ กลับด้านกันให้ลุงมัน หมูทอด มา ไม่ได้เอากรอบเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ เอาแบบว่า มาเด้อ หมูทอด เอาไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวไปทานกันนะคะเพื่อนๆ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe นะคะ ไปแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ของลุงฮันแกก็เสร็จแล้ว แค่นี้เดี๋ยวเอจะรอแกว่าแกจะทานพร้อมเอไหม ถ้าแกไม่ทานพร้อม ก็ต้องรอให้แกมาทานของแกเอง นะคะ ของลุงฮันเสร็จแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดติดตามและ Subscribe ครัว ออลแลนด์ แดนหรรษา By Pink เดี๋ยวเจอกันตอนทานค่ะ มา นี่ของเรา อันนั้นของลุงฮัน นี่ ไป ไปทานกันค่ะ มาเร็ว มามัมกัน ถ่ายรูปนิดนึง ขออนุญาตนะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มา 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 มา